จะเอ๋
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ตึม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  ตึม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 
เอาแต่งไหนให้พ่อโอ้ยผมไรไง ไรไง
น้ำลายไหล
เห็นแปลงไม่ได้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหม น้องเพชรหลับแล้วครับผมน้องพลอยตื่นช่วงนี้แบบตื่นไม่เป็นเวลากัน เฮ้ย ไปใส่ไปไหนไปไหนไปไหน เข้าไป เดี๋ยวพ่อหาแป้งให้ก่อน
มีบ่ล่ะ
แป้งธรรมดานี่ดินี่
มี ใช้มือตัว ใช้มือป๊าป๊าไหม
อ่ะ มันสิลนเซ็งเก่งพอเลย นี่ไงนี่เขาทำแบบนี้ปึ๊บ เข้าไปดูย้อนหลังได้ครับทุกคน100 เดียว100 เดียวสำหรับวันนี้ เพิ่งผ่านมาได้ยังมือนี่วันเราจัดวันที่อะไร6 7 8 9วันนี้วันที่10 11ใช่ไหม6 7 8 9 10 11เพิ่งได้5 วันเหลืออีก2 วันถึงจะเอามาลงที่เพจนะครับ ก็จะเอามาลงที่เพจ แอนอรดีแล้วก็เพจบอยศิริชัยเอ้าทายให้แม่ทายให้แม่ ทาแป้งให้แม่ ทาให้แม่ ทาให้แม่ ทาให้แม่นะ
ไม่
เจ็บใจ เจ็บใจไหม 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 เนี่ย จับก่อน น้องพลอย น้องพลอยดูนี่ จับ มาเที่ยวบ้างนะ PPAB เที่ยวไหนครับผม วันนี้หยุดวันเดียวครับ หยุดตรงกันด้วย กำลังสิก็นอนทั้งวันครับไม่ได้นอนทั้งวันหรอกมานอนจริงๆก็บ่ายโมงหรือเปล่า บ่ายโมงบ่ายสอง พอดีให้ช่างเข้ามาดู ทำโรงรถ จอดรถที่บ้านกรุงเทพบ้านรังสิตนะครับโอ้ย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 
ว้าย อ่ะ เอา อันเดียวอันเดียว
no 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 no
เออเอาคู่หูจักแง่หู
ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ต่อเติมบ้านหลังนี้เพราะอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ บาตามี่แบบบอกเหมาะแบบหม่องนอนเอียงประมาณเนี้ยครับ แต่พอเอาจริงๆแล้วงานกรุงเทพก็เยอะสงสารรถ สงสารรถ ก็จะได้ต่อแล้วก็ต่อยาวเลยไม่มีที่นั่งเล่นด้วยข้างนอก พอ ช่างมาก็ เข้ามาหอดบ้านจากโมงวะ10 โมงใช่ไหมครับ
อืม
10 โมงช่างมาก็บ่ายโมง นัดเขาบ่ายโมงก็ได้นอนบ่ายสองเพิ่งตื่นนี่
ใครงอแงตุ๊กแกกิน ให้ฟังก่อนสิฟังจังหวะก่อนสิ ใครงอแงตุ๊กแกกิน
น้องพ้อยครับน้องเพชรนนท์อ่ะ
ใครงอแงตุ๊กแกกิน
ตุ๊กแกกินตับตับตับ
เงิน
วันนี้ก็จะไปกินข้าวร้านหน้าปากซอยนี่แหละครับก็จะ รีบนอนเพราะว่าโดนๆเพื่อได้มีโอกาสนอนกลางคืน
กันนะ
ใครงงแงกินตุ๊กแกกิน
ใครงอแงตุ๊กแกกินตับ ตุ๊กแกกินตับไหม
เพิ่นมาหอดบ้านเมื่อเช้าเพิ่นแล่นหน้าแล่นหลัง ดีใจ จากเมื่อไหร่เขาอยากเจอเต้าแฝดจ้า สระอีมาแล้ว ไหนป้าป๋า ป้าป๋าอยู่ไหน ป้าป๋า เนี่ย งานวันเกิดขายวันไหนครับบอส งาน ปิดฤดูกาลนะครับก็จะตรงกับวันเกิดของผม 26 มิถุนายนนี้นะครับแล้วก็จะมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผ้าทิมศิลปินโตเกียวมิวสิกก็จะมารับเชิญด้วยนะครับ ก็รอกดบัตรได้เลยเดี๋ยวอีกสักประมาณวันสองวันนี้แหละครับรอกดบัตรได้เลย ตอนนี้คือเรายังมีคนมาซื้อ AV Story ย้อนหลังเยอะอยู่ก็เลยยังไม่ทันได้เปิด บัตรมือปิดวงนะครับ